สวัสดีครับผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการสอนเขียนภาพวาดสีน้ำนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับเป็นการสอนเขียนวาดภาพสีน้ำทะเลครับหรือ Sea Scape นั่นเองนะครับครับสำหรับในขั้นตอนแรกนะครับเมื่อเราร่างภาพเสร็จแล้วนะครับก็ตามแบบเลยครับในภาพนะครับจะมีฟองคลื่นสีขาวๆนะครับ กระจายอยู่เต็มทั่วภาพเลยครับใน EP นี้นะครับผมจะใช้กาวกั้นสีน้ำครับ อันนี้เป็นของยี่ห้อวินเซอร์ครับหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ในการช่วยนะครับก็คือแปรงสีฟันนะครับแล้วก็ภูกัน ด้ามเล็กๆเนี่ยครับเป็นอาจจะเป็นเบอร์1ก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นภูกันขนพิเศษยาวๆหน่อยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าขั้นตอนการ ใช้กาวกั้นสีน้ำจะเป็นยังไงครับ ก็ในอันดับแรกนะครับ กาวกั้นสีน้ำเนี่ยเราก็เขย่าก่อนครับเพราะว่าเขาตกตะกอนด้านล่างครับเขย่าเสร็จแล้วปุ๊บนะครับแล้วก็เปิดฝาออกมานะครับแล้วก็เทออกมาใช้ในปริมาณที่เราต้องการใช้นะครับใน EP นี้นะครับผมก็เอามีตัวช่วยนิดนึงคือแปรงสีฟันที่ใช้แล้วนะครับ เราเท กาวกั้นสีน้ำใส่ฝาไปนะครับแล้วก็ใช้แปรงเนี่ยครับ จุ่มกาวกั้นนะครับแล้วก็ดีดไปตรงที่เราอยากให้มันเป็นฟองขาวครับใช่ครับพอเราดีดไปแล้วเนี่ยส่วนที่มีกาวกั้นกระจายอยู่ตามกระดาษทั่วภาพนะครับก็ จะกั้นไว้นะครับในส่วนบริเวณนั้นก็จะเป็นจุดๆขาวๆให้เราครับเดี๋ยวพอเขาแห้งเสร็จแล้วนะครับเราก็จะระบายสี คลื่นสีทะเล ลงไปก่อนนะครับแล้วรอให้สีที่ระบายไปแห้งแล้วก็ค่อยลอกเขาออกมาครับ ก็ใช้ไม่ยากอะไรครับพอเราใช้เสร็จแล้วนะครับเหลือแล้วก็เทคืนใส่ฝาได้นะครับข้อสำคัญนะครับเวลาเราใช้นะครับกาวกั้นสีน้ำนี่ครับ ใช้เสร็จแล้วนะครับรีบเทใส่ฝาไม่งั้นเขาจะเสียได้นะครับ สำหรับในขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราลงกาวกั้นสีน้ำเรียบร้อยแล้วครับแล้วเขาแห้งแล้วนะครับเราก็จะลงสีบริเวณ ฟองคลื่นหรือทะเลได้เลยครับ ในตอนนี้นะครับผมจะใช้สีฟ้า Currant Blue นะครับแล้วก็ ultramarine นะครับแล้วก็เบรกด้วย indigo นิดนึงนะครับ สามสีนี้นะครับแล้วก็จะมีสีอีกสีหนึ่งคือสีเขียว ochre นี่ครับผสมเล็กน้อยเพื่อจะทำสีน้ำทะเลนะครับ ก็ระบายสีอ่อนๆลงไปก่อนครับยังไม่ต้องรีบเข้มมากครับระบายไปให้ได้น้ำหนักครับ พอระบายไปแล้วก็ ใช้น้ำระบายช่วยตรงที่เป็นส่วนที่ขาวนะครับส่วนฟองขึ้นที่ขาวแล้วก็เอาน้ำระบายช่วยด้วยนะครับเพื่อให้เขา เกิดการฟุ้งกระจายนะครับ ข้อสำคัญนะครับในการระบายฟองคลื่นทะเลนะครับหรือน้ำทะเลนะครับเราควรจะผสมสีไว้อย่างน้อย3สีครับอ่อนกลางเข้มนะครับ เพื่อที่เวลาเราใช้งานครับจะได้ เอาเขามาใช้ได้ทันทีครับถ้าเกิดว่าเราทำงานไปผสมไปเนี่ยบางทีอาจจะผสมไม่ทันสีอาจจะแห้งไปแล้วนะครับ ครับพอเราเขียนคลื่นเสร็จแล้วครับดูตามแบบนะครับก็คือในแบบเนี่ยจะมีเรือใบแล้วก็จะมีคนอยู่บนเรือนะครับก็คือ เรือใบก็ออกจะมาส้มๆนะครับส้มๆเหลืองๆผมใช้ cadmium yellow นะครับแล้วก็ใช้ cadmium orange นะครับแล้วก็ burnt sienna แล้วก็ม่วง violet นะครับ ใช้ในสัดส่วนที่พอเหมาะนะครับคือเราใช้สีสว่างก่อนเราลงสีสว่างก่อนก็ออกจะประมาณส้มๆเหลืองๆนะครับส่วนไหนที่โดนแสงก็ส้มๆเหลืองๆส่วนไหนที่ไม่โดนแสงครับเป็นเงาก็อาจจะเอาผสมม่วงไวเลตกับ burnt sienna เข้าไปนิดนึงเพื่อที่เขา ไม่สว่างเท่ากับอีกด้านหนึ่งครับก็จะเป็นสีสว่างกับสีที่เป็นเงานะครับก็ระบายในส่วนของใบเรือไปก่อนพอระบายเรือเสร็จปุ๊บไล่ลงมาถึงคนเนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะแต่งตัวสีขาวแล้วก็ใช้สีบรรยากาศได้เลยครับ สี Currant Blue กับ ultramarine ใส่ได้เลยผสมตุ่นๆหรือเอาสีน้ำทะเลมาช่วยก็ได้ครับใส่สีเงาไปก่อนในส่วนสีสว่างแล้วก็เว้นขาวไว้ได้เลยครับเพื่อที่เขาสว่างจัดๆโดนแสงจัดๆนะครับ ก็ลงไล่มาตรงส่วนที่เป็นมืดๆแล้วก็ลงสีบรรยากาศไปเลยตรงนั้นก่อนเพราะว่าเราไม่ต้องการให้เขาเด่นอยู่แล้วครับไล่ไปเรื่อยๆลงสีไปให้ครบเต็มทั้งลำเรือนะครับก็ ลงไว้ก่อนชั้นแรกครับเดี๋ยวเราค่อยมาซ้ำเขาอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมาเก็บ detail ตอนหลังนะครับตอนนี้ก็คือเป็นการลงคุมบรรยากาศในเรือไปก่อนครับ เทคนิคที่ใช้ในวันนี้นะครับเวลาเขียนคลื่นนะครับผมใช้เทคนิคเปียกบนเปียกหรือ wet on wet นั่นเองนะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับอาจจะมี wet on dry บ้างนะครับแต่ว่า เป็นตอนเก็บรายละเอียดที่หลังครับแต่ตอนเขียนคลื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ wet on wet นะครับก็คือตรงไหนที่เป็นพื้นที่สีขาวเนี่ยเราก็ระบายน้ำไปก่อนครับแล้วก็ อย่างที่ผมบอกว่าผสมสีทะเลไว้3สีครับอ่อนกลางเข้ม เราใช้สีอ่อนก่อนครับระบายตรงพื้นที่ที่มันอ่อนก่อนแล้วอาจจะรอ ให้มันหมาดหมาดพอดีพอดีสีหมาดเนี่ยเราจะเช็คยังไงครับเราเอียงกระดาษดูนะครับถ้ามันไม่มีแสงสะท้อนหรือ reflect สะท้อนนะครับแสดงว่าเขาหมาดใช้ได้แล้วครับพอเขาหมาดแล้วปุ๊บเราใส่สีกลางลงไปเลยครับเพื่อที่จะใส่ลงไปให้เขาเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะครับแล้ว ถ้าเขายังไม่แห้งเราก็ดูอีกทีว่าเอ้ยมันหมาดหรือยังรอให้ เราเอียงกระดาษดูเนี่ยครับรอดูถ้ามันมีแสงสะท้อนแสดงว่าเขายังไม่หมาดยังเปียกๆแฉะๆอยู่เราอย่าเพิ่งรีบใส่ครับแต่ถ้าเขาหมาดแล้วเนี่ยครับเราใช้สีเข้มที่3ที่เราผสมไว้ใส่ไปได้เลยครับมันก็จะเป็นอ่อนกลางเข้มนะครับก็จะทำให้ภาพดูชุ่มฉ่ำครับ ครับสำหรับการเขียนภาพทะเลนะครับหรือ SEA SCAPE นะครับก็ จะแสดงลักษณะคลื่นของทะเลนะครับหรือแสดงภูมิประเทศนะครับเช่นภูเขาโขดหิน ต้นไม้นะครับ พื้นทรายนะครับ หรือแสดงภาพทะเลนะครับเช่นเรือประมงนะครับ หรือเรือต่างๆนะครับอีกการหนึ่งครับแสดงกิจกรรมต่างๆที่อยู่บริเวณทะเลครับเช่นร้านค้า กิจกรรมชายหาดอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆครับที่อยู่บริเวณริมทะเลครับ มีผู้ชมสอบถามกันมานะครับเกี่ยวกับการร่างภาพนะครับ ครับสำหรับการร่างภาพวาดภาพสีน้ำนะครับ อย่างเช่นการเขียนภาพหุ่นนิ่งนะครับการเขียนภาพทิวทัศน์หรือเขียนภาพคนเหมือนนะครับจริงแล้วเวลาร่างนะครับ ผมแนะนำนะครับใช้ดินสอ HB ก็พอครับเบาๆไม่ต้องเข้มมากนะครับ มีผู้ชมถามมาว่าจะต้องลบเขาไหมครับจริงๆแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องลบรอยดินสอออกนะครับเพราะว่าเราร่างไม่ได้ดำมากนะครับ ไม่ควรเอาดินสอพวกแบบเข้มมากๆเช่น 6B หรือ EE ไปร่างครับเพราะจะทำให้ภาพสกปรกได้นะครับ ครับการวาดภาพสีน้ำนะครับอย่ายึดติดรูปแบบในรูปแบบเดียวนะครับเช่นปกติเราจะใช้สีดำทำให้เข้มขึ้นนะครับเราลองเปลี่ยนมาใช้สีบรรยากาศครับนี่ครับอย่างเช่น ถ้าเราอยากให้เขาเข้มๆขึ้นอาจจะใช้สีอุลตรามารีนผสมกับอินดิโก้หรือผสมเบนซาน่าครับ สีส้มกับสีน้ำเงินเป็นสีตรงข้ามครับพอผสมกันแล้วมันจะออกเทาๆดำๆครับมันทำให้ภาพดูสวยงามไปอีกแบบนะครับแล้วก็ทำให้ภาพเนี่ยเข้มขึ้นได้ด้วยนะครับ ครับอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญครับคือเราอ่ะไม่ควรใช้สีจากหลอดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้สีดิบหรือว่าภาพมันดู แข็งเกินไปครับเราควรจะเบรกนิดนึงให้มีชั้นเชิงเป็นสีขั้นที่2ที่3ที่4ก็ได้ครับ เบรกไม่ต้องเยอะอาจจะใส่ สมมติว่าระบายสีน้ำเงินนะครับอุลตรามารีนอาจจะใส่สีเบนซาน่านิดนึงครับเพื่อให้เขามีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆครับทำให้ภาพดู สวยงามด้วยนะครับแล้วก็สีไม่ดิบด้วยครับ เวลาเราแทนค่าน้ำหนักนะครับเราควรแทนค่าจากอ่อน ไปหาเข้มนะครับจะทำให้ภาพ2มิติเนี่ยเป็น3มิติได้นะครับ ทำให้ภาพมีวอลลุ่มนะครับอ่อนกลางเข้มสังเกตให้ดีๆครับภาพจะมีอ่อนกลางเข้มนะครับเพิ่มให้เป็น3มิติมากขึ้นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการเขียนภาพสีน้ำครับก็เป็นการตัดสินใจของผู้วาดหรือของเราเองครับว่าจะลดทอนสิ่งที่เห็นไปทุกอย่างไหมหรือว่าจะลดทอนบางอย่างหรือจะเพิ่มเติมบางอย่างคุณค่าของงานเนี่ยอยู่ที่กระบวนการคิดของเรานะครับว่าเราจะแก้ปัญหางานนั้นเป็นในทางทิศทางไหนหรือว่าจะเพิ่มโทนสีไปในแบบไหนนะครับคือไม่ใช่คุณค่าอยู่ที่การลอกภาพทั้งหมดนะครับมีถูกแต่ถ้าเราพิจารณาแล้วนะครับว่ามันควรไม่ควรอยู่ในภาพก็ออกไปได้ครับหรือว่าปรุงแต่งได้เลยครับอีกการหนึ่งครับข้อสังเกตครับคือเราเวลาเขียนนะครับไม่ต้องรีบร้อนมากจนเกินไปนะครับเพราะไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ต้องรีบร้อนนะครับก็ อันนี้เป็นภูกันกลมที่ผมใช้ครับนี่เป็นภูกันแบนก็ผมก็ใช้สลับกันแล้วแต่บางทีบางรูปทรงอาจจะใช้ภูกันแบนบางรูปทรงอาจจะใช้ภูกันกลมหรือบางรูปทรงที่เล็กๆนะครับผมอาจจะใช้ภูกันเล็กๆไว้เก็บรายละเอียดแต่ว่าไม่ได้ใช้เล็กๆทั้งหมดครับเพราะว่ามันจะทำให้งานเป็นเสี้ยนครับ ก็ ไม่ต้องรีบร้อนครับค่อยๆเก็บละเอียดให้มันลึกแล้วลึกเข้าไปลึกมากๆครับแล้วพอมันลึกเข้าไปมากๆนะครับมันก็จะมีน้ำหนักพอมีน้ำหนักก็จะมีอ่อนกลางเข้มนะครับก็จะเป็น ทำให้ผลงานมีระยะหน้าระยะหลังครับมี บรรยากาศนะครับ การเก็บรายละเอียดหรือ detail นะครับเป็นการเก็บน้ำหนักเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับเพื่อเป็นการเก็บน้ำหนักให้มันเพิ่มขึ้นมานะครับแต่ถ้าเผื่อว่าในผลงานนะครับมีบางส่วนที่มันคมไปนะครับเราเอาภูกันนะครับ ที่เรามีหลายๆอันที่เรายังไม่ได้จุ่มสีที่สะอาดๆนะครับจุ่มน้ำเปล่าธรรมดาแล้วครับให้เขาหมาดๆแล้วเราก็เช็ดตรงที่เราอยากให้เขาไม่คมครับเช็ดได้ครับเพื่อที่จะให้ภาพมันดูนุ่มนวลขึ้นหรือซอฟต์ขึ้นนั่นเองครับ ที่สำคัญทุกอย่างนะครับต้องเบาบางหมดครับอย่าไปทำให้มันเข้มมากค่อยๆสีบางๆคือเคลือบนิดเดียวหรือล้อมนิดเดียวเพื่อที่จะให้ภาพมันดูเด่นขึ้นแต่ไม่เป็นการจงใจเหมือนเป็นการตัดเส้นเกินไปนะครับในการเขียนสีน้ำเราไม่นิยมการตัดเส้นครับเพราะว่าพอตัดเส้นมากๆปุ๊บภาพมันจะแข็งเราใช้น้ำหนักตัดกันเองมากกว่านะครับหรือเราใช้การล้อมรูปทรงขึ้นมานะครับ ผลงานชิ้นนี้นะครับ ก็จะมีการใช้เทคนิคด้านนี้นะครับ เป็นกาวกั้นสีน้ำนะครับเป็นกาวกั้นสีน้ำนะครับ เว้นขาวไว้เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็เราจะระบายจากบนมาล่างนะครับ ก็ระบายในบรรยากาศออกน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าน้ำทะเลนะครับ ก็คือปล่อยฟู่ให้มีคลื่น มีการ เอียงของเรือในทิศทางครับ แล้วก็เป็นการเล่นกับเส้นที่แบบโค้งไปโค้งมาอะไรประมาณนี้ครับ เพื่อให้บรรยากาศแบบเหมือนอยู่ในทะเลจริงๆภาพชุดนี้นะครับ ผมใช้สี ยี่ห้อวินเซอร์นะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณสีไม่กี่สีครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นสีด้านล่างให้ดูนะครับ ว่าเป็นสีอะไรบ้างครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ก็ EP นี้ก็เป็นการเขียนทิวทัศน์ทะเลนะครับ ก็ โดยใช้เทคนิค กาวกั้นสีน้ำช่วยนิดหน่อยครับการเว้นขาวไว้เยอะพอสมควรนะครับ ก็ไปลองฝึกฝนกันดูนะครับ สำหรับผู้ชมที่มีข้อคิดเห็นนะครับ ส่งข้อความมาที่ใต้ด้านล่างนะครับ ผมตอบทุกข้อความนะครับ หรือนักเรียนท่านใดสงสัยในเรื่องไหนก็ส่งมานะครับ ก็ผมจะพยายามตอบทุกข้อความนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวาดภาพสีน้ำของผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ